มเลยครับ
ไม่มีซอยออกทางนี้เนาะ
มันน่าจะไปอ้อมได้เนาะ
เนี่ยมันมีซอยไปทางนี้ได้
หมดที่จอดแล้ว
จอดต่อนี่เลยก็ได้ จอดฝั่งนี้ได้เลยก็ จอดนี่เลยก็ได้เนี่ยจอดนี่เลยก็ได้เนี่ย
สุรินทร์ เอาอยู่
สวัสดีครับผม
จอดต่อกันได้อยู่ไม่เป็นไร
ดูนะครับ รถเยอะจัดงานนี้ ประมาณเกือบร้อยได้ครับ เสียเขียวเอ้ยไม่ใช่ เสียอะไรนะจำชื่อแกไม่ได้ นิวเจริญภูมิครับ
กินอะไรกันไหนก่อนเด้อ
ครับ โอ้ รถหล่อ สวัสดีครับ
ว่าจะได้เจอหน้า
นะหายากหาตัวยาก
ทำไมดำแท้ตัว
เอาตากแดดโอ้
ในในคนเก่าอ่ะ
ฮะ
ในคนเก่าอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่มีใหม่แล้วบ่
นี่อยู่เลย
เหนือไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
นี่แหละ รถเต็มเลย สุดจัด เยอะจริงๆ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ อะไรนะ ผ้าป่าครับ เยอะจัดเลยอ่ะรถอ่ะ ดูอ่ะ สุดเลยครับสุดตาเลย รถ งานนี้ ข้างหลังก็อีกเยอะครับ เดี๋ยวพาเดินไปชม ว่ารถจะเยอะขนาดไหน รถจากศรีสะเกษจากอะไรก็มานะครับมาเยอะนะ ก็ ช่วยๆกันครับงานแบบนี้ เฮ้ยแต่จริงตรงนี้ก็จอดได้นะนี่ แน่ ตรงนี้จอดได้แล้วนี่ ตรงนี้จอดได้เนาะพี่ ไม่เขาไม่ขึ้นมาจอดเนาะ โอ้ทรายเต็มเลยครับ อ้าวสวัสดีครับ จอดข้างบนเลยครับ ไปไหนครับ
จอดได้
อ๋อ เต็มไปหมดเลยรถ กี่คันเนี่ยแปดสิบถึงไหม
ไม่รู้ยังไม่ได้นับเลย
ถึงแล้วเฮ้ย โอ้ มันตัดมันตัด <laughs> มันตัดอีกแล้ว เข้านี่เลย เข้าตรงนี้เลยครับ มันตัดนะครับ โอ้โห เฮ้ย ไปเลยพ้นพ้นครับ โอ้ ไม่มีที่จอดครับต้องหาที่จอดไปก่อน นี่ครับ ไปเลย รถค่อนข้างเยอะครับก็ ลำบากแต่ไม่มีที่จอดครับ แบบนี้ โอ้คันนี้สวยเหมือนกันนะนี่อู้ลองเอาแวบเลยเว้ย <laughs> มาแล้ว ใส่น้อยแท้ จากศรีสะเกษครับคันนี้โอ้ รถรถมาจากต่างจังหวัดเยอะเหมือนกันครับ
คันนี้ใครเอามาเนาะ
ผมครับผม
ใครเอามาคันนั้นอ่ะ
ผมมามาครับ
เย้
ผมครับ
แล้วคันนี้ล่ะ
ผมเหมือนกันครับ
นี่เดียวกัน
<laughs> ไปเลทมาใหม่
โอ้ยพ่อพ่อ
ฮะ
ใครเอามาคันนั้นอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
เริ่มขบวนแล้ว โอ้ มาแล้วครับพระเอกของงาน
เอาอะไรมา มาขาวมาไหม
นี่มาขาวเลย
เนี่ยถ่ายรูปกับพี่นนท์เร็วถ่ายรูปพี่นนท์เร็วอ้าว
<laughs>
ถ่ายเร็ว เอฟ ซี นะเดี๋ยวดูทุกวันนะเดี๋ยว
โอ้ เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ครับเอฟ
อ้าวถ่ายรูปยืนถ่ายรูปดีๆแล้ว
ซีตัวเล็ก อ่ามาขาวมาขาว
<laughs>
ขอบคุณครับ
ครับ มาแล้วครับ ที่เด็ดของงาน โอ้เสียอันก็มา มีแต่รถไฟเลยไหมทำไม รู้สึกแปลกๆว่างานนี้ เรา เริ่มน่าจะเริ่มตั้งขบวนแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตั้งแบบไหนจังไหนนะครับ
ทดสอบหนึ่งสอง ขออนุญาตครับผมทีมงานสายบุญนะรถคันไหนมีเครื่องเสียงครับผมขออนุญาตจูน จูนสัญญาณวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับผมวันนี้มาปล่อยสัญญาณให้แต่ขออภัยไม่มีไมค์เนาะไม่ได้เตรียมตัวมาเลยเอาแต่เครื่องปล่อยสัญญาณมา
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ต้องให้ จูนสัญญาณเดียวกันครับจะได้เปิดเพลงเดียวกัน
เออนะฮะ คันไหนมีเครื่องเสียงนะครับ เอฟ เอ็มนะแปดสิบเจ็ด
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
จุด ห้าศูนย์